สมองสดใสสัมผัสเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สนุกสุขคิดพาจิตสร้างสรรค์ทำให้ดีได้ทุกวัน โอ้โห คุณครูกำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ น่าสนใจจัง
คุณครูกำลังจัดอุปกรณ์มาให้เด็กๆเล่นไงจ๊ะ
คุณครูขาเล่นอะไรเหรอคะ
ค่ะวันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆเล่นนะคะ ก็คือลอดหน้าต่างนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ลอดเก้าอี้ แล้วก็ลอดอุโมงค์ทีละหนึ่งคนนะคะ
อ๋อ ลอดหน้าต่าง ลอดเก้าอี้
เสร็จแล้วก็ลอดอุโมงค์
ทำไมวันนี้มีกิจกรรมเกี่ยวกับการลอดทั้งนั้นเลย
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเริ่มจากน้องพุธเริ่มเดินได้เลยค่ะ
เย้
น้องฟีฟ่าค่ะ ไปน้องโอปอนค่ะ
สู้ๆจ้า ลอด ลอด ลอด
เย้ เย้ เย้
เหนื่อยไหมคะเด็กๆ
เหนื่อยค่ะ
แล้วหิวหรือยัง
หิวแล้วค่ะ
ถ้างั้นตามคุณครูมาเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีขนมมาให้เด็กๆทานนะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆต้องทายก่อนว่าวันนี้คุณครูมีขนมอะไรมาให้ทาน อะไรเอ่ย ใช้แป้งข้าวเจ้า เคล้าใบเตยเขียว ทำเป็นเส้นเรียว หอมเชียวเธอจ๋า ราดน้ำกะทิ เร็วสิอย่าช้า หวานมันจริงนะ มาลองทายกัน
อ๋อ ลอดช่องค่ะ
ลอดช่องอีกแล้ว วันนี้เป็นวันของลอดช่องเลยนะเนี่ย
งั้นเด็กๆลองมานึกดูสิคะว่าขนมไทยบ้านเราเนี่ยมีอะไรบ้างที่ทำเป็นเส้นๆคะ
สลิมค่ะฝอยทองครับ
นี่ค่ะฝอยทองค่ะ สีอะไรคะเด็ก
สีเหลืองค่ะ
ๆสีเหลืองเหมือนสีของอะไรคะ
ไข่แดงค่ะ
ค่ะฝอยทองทำมาจากไข่แดงของไข่เป็ดนะคะ
โอ้น่ากินกันเลยค่ะ
อ่าสลิมเป็นยังไงคะดูซิ
มีหลายสี
เส้นเป็นยังไงคะ
เล็กเล็ก
อ่าใช่แล้วขนมสลิมทำมาจากแป้งสลิมนะคะทานกับน้ำกะทิก็อร่อยดีนะคะ
แล้วลอดช่องล่ะจ๊ะ
นี่ไงคะลอดช่องค่ะ ทำจากแป้งใส่แม่พิมพ์กดลงมาออกเป็นเส้นๆค่ะเด็กๆ
ขนมไทยทั้งทำจากไข่หรือแป้งก็เป็นเส้นๆได้ แล้วมันอร่อยเหมือนกันไหมนะ
น่ากินทุกอย่างเลย
เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะคะว่าขนมที่ทำจากแป้งกับจากไข่นะคะรสชาติจะเป็นอย่างไร
สริมลอดช่องฝอยทอง
ต่อไปสลิมค่ะสลิมก็ทำมาจากแป้งนะคะ
ชวนดมชวนดูชวนชิม อร่อยหอมหวานน่าลอง ฝึกสมองด้วยขนมไทย
นุ่มๆค่ะหวานๆค่ะ เย็นๆหอมๆค่ะ
ฝอยทองมีรสชาติเป็นยังไงคะน้องโอปอน
หวานๆหอมๆค่ะ
หอมเหมือนอะไรเอ่ย
ไข่แดงค่ะ
ต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะ ลอดช่องค่ะ ลอดช่องก็ทำมาจากแป้งเหมือนกันนะคะเด็กๆอ้าวลองทานดูนะคะว่าเป็นยังไง
น่าอร่อยทั้งนั้นเลย
เส้นใหญ่ๆนุ่มๆค่ะ หอมๆค่ะ แล้วก็นุ่มๆ
วันนี้เด็กๆได้ทานขนมมาสองแบบที่ทำจากแป้งและจากไข่ อร่อยไหมคะเด็กๆ
อร่อยค่ะ
ค่ะ แล้วเด็กๆทางบ้านอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ทำทานกันที่บ้านนะคะ
เย้
ขนมเส้นๆของไทยมีหลายชนิด ฝึกให้เด็กเกิดการเรียนรู้ทางสมองมากมาย จากการเห็นเส้นสายที่แตกต่าง เป็นรูปร่าง สารพัดสารพัน เป็นการเรียนรู้ที่เป็นรากฐานของการรู้จักประยุกต์ ประดิษฐ์ คิดได้หลากหลาย ลอดช่อง ลอดดวงใจ ทำให้ฉลาดได้ ง่ายนิดเดียว
PorPla ตากลม